เรื่องยาเสพติดก็ดี ต่อเนื่องกันเลยไหมคะ
อีกหนึ่งเรื่องนะฮะต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่หลายคนก็พูดถึงใช่ไหมฮะเรื่องราวของการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยต้องย้อนไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ติดตามข่าวอยู่แน่นอนการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเขามีกฎหมายห้ามจำหน่าย
ค่ะ
ตั้งแต่นู้นปี 2515 ถูกต้องไหมฮะ
ยาวนานมาก
นี่นะยาวนานมากๆเลย ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจเป็นยังไง บางคนบอกซบเซาร้านค้าตอนนี้ก็ปิดกิจการไปค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช่
ร้านค้า
ก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าเอ๊ะบางคนบอกว่ายังพูดถึงเรื่องโควิดอยู่ไหมก็มันกระทบมาจากตรงนั้นนั่นแหละนะคะบางกิจการบางผู้ประกอบการต้อง
ไปต่อไม่ไหว
ไปต่อไม่ไหวต้องผันตัวเองไปประกอบอาชีพอื่นๆบ้างบางคนไม่มีทุนก็ต้องแบบนะต้องหาอะไรเลี้ยงชีพเราเคยได้ยินใช่ไหมแอร์โฮสเตสที่โดน retire ออกหลายคนน่ะไปขายของหรือว่าไปขับ
ตอนโควิด
Grab ก็มีนะ
มีครับแล้วก็มาประกอบธุรกิจส่วนตัวมาขายแฮมเบอร์เกอร์อะไรกันไป
ใช
ล่าสุดค่รับเป็นเรื่องของความเดือดร้อนอันนี้ต้องเท้าความนิดนึงก่อนจากชมรมผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารเขาบอกเขาโอดครวญเรื่องราวของเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ค่อยดีมากนักนะฮะเขาก็มีการยื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินช่วยหน่อยบอกให้นายกเศรษฐาเนี่ยช่วยหน่อยมีมาตรการต่อลมหายใจต้องบอกว่าหลังต้นทุนค่าวัตถุดิบเป็นไง
ใช่ สูงขึ้น
สูงนะ พูดได้ตรงๆว่าต้นทุนหมูต้นทุนไก่ต้นทุนต่างๆนี่มันสูงขึ้นพลังงานก็สูงขึ้นกว่า
ค่ะ
50% ครับส่งผลให้ร้านอาหารเนี่ยทยอยปิดกิจการไปหลายรายล่าสุดนี่อยากจะฝากถึงรัฐบาลช่วยออกมาตรการในการแก้ไขปัญหาต่อลมหายใจหน่อยซึ่งล่าสุดนี่ก็เป็นมาตรการสำคัญในการที่จะขอเปิดเรื่องราวของการจำหน่ายแอลกอฮอล์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนะคะก็มีการกรณีชมรมผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหารยื่นหนังสือถึงท่านนายกนะคะขอให้ช่วยหามาตรการต่อลมหายใจหลังต้นทุนค่าวัตถุดิบพลังงานพุ่งสูงขึ้นกว่า 50% พี่บอลเยอะมากนะ
ครับ
ส่งผลให้ร้านอาหารเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าโอ้โหปิดกันกระหน่ำ summer sale เลยอุ้ยร้านนี้ปิด
โอดครวญ
อุ้ยร้านนี้เราเคยไปนี่อุ้ยทำไมมันร้างอย่างนี้ทำไมมันปิดอย่างนี้เขาต้องเปลี่ยนกลยุทธ์หลากหลายมากมายเลยเพื่อให้นักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้ากลับมาเหมือนเดิมนะเขาก็ต้องดูแลในเรื่องของแง่มุมภาพรวมด้วยว่า เรื่องนี้เนี่ยมีส่วนนะคะสองส่วนพร้อมกับคิดว่ารายจ่ายก็สูงขึ้นนะคะรัฐบาลเองก็พยายามผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ผู้ประกอบการร้านอาหารมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ใช่นะฮะในส่วนของผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยก็ฝากถึงข้อเสนอถึงท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินด้วยช่วยพิจารณาเรื่องของการแก้ไขกฎหมายนะฮะที่ชมรมเขาบอกมาว่ากฎหมายค่อนข้างล้าหลังเช่นยกตัวอย่างให้เห็นภาพ
ค่ะ
คือเรื่องของการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารเขามีกฎหมายไว้
ใช
ห้าม่ขายช่วงเวลาบ่าย 2 โมงจนถึง 5 โมงเย็น
ใช
จริงๆแล้วเนี่ยบางทีนักท่องเที่ยวอาจจะมาดื่มมารับประทานพอจะสั่งเครื่องดื่มก็มีกฎหมายห้าม
่ ใช
ซึ่งกฎหมายนี้เนี่ยมีใช้มาตั้งแต่ปี
่ 2515
เนี่ยผู้ประกอบการร้านอาหารเขาบอกมาว่ามันอาจจะล้าหลังไปไหม
ต้องไปปรับไปเปลี่ยนเรื่องของกฎหมายไหมแล้วก็อาจจะไปพิจารณาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ
ซึ่งท่านนายกก็บอกว่าจะรับไปพิจารณานะ
กะอ่ะ
ยังไม่ได้บอกว่ายังไงต่อไปต้องไปดูเรื่องของผลบวกผลลบที่มันจะเกิดขึ้นด้วยแต่ท่านก็บอกว่าจะรับเรื่องนี้ไปพิจารณานั่นเองครับก็หวังช่วยเหลือผู้ประกอบการนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการร้านอาหารที่โอดครวญมา
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะติดตามนะคะมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบถึงรายละเอียดกันก่อนนะคะ
ครับ